สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูอะไรนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นกระหล่ำดาวนะคะ ที่เราปลูกไว้ที่หน้าร้านนะคะเพื่อน ก็ไม่มีเวลามาเก็บสักทีนะคะเพื่อน ก็จะบานหน่อยนะคะ แต่เราก็กินได้นะคะ เพราะว่าเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เราก็รดน้ำดูแลอย่างดีเลยนะคะเพื่อน แต่ว่าดาวเขาก็ออกมาได้แค่นี้นะคะ แต่ก็ดีใจนะคะเพื่อน ลักษณะของเขาก็เหมือนแขนงนะคะ แขนงผักนะคะ เนี่ย แล้วก็แตกออกมาตามกิ่งของใบนะคะ ก็เหมือนแขนงนะคะ ก็ทานก็เวลาเรากินก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับแขนงเลยนะคะ แล้วอย่างนี้ก็ไม่แก่มากนะคะ เราก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้นะคะเพื่อน วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เราปลูกได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วนะคะเพื่อน ช่วงนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปติดตามเพื่อนๆเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็จะยุ่งๆนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วนะคะ ช่วงแรกๆเราก็ปรับปรุงร้านเนาะ แล้วก็เก็บนู่นเก็บนี่ย้ายจัดของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปติดตามเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่วันนี้เราก็จะมานำเสนอกระหล่ำดาวนะคะ เป็นต้นผักที่เราภูมิใจที่สุดนะคะ เพื่อนและปลูกยากมากเลยนะคะ นี่เราก็เก็บไว้โชว์นะคะ โชว์จนจะแก่เลยนะคะเพื่อน นี่ แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เพื่อนเก็บไว้ดูก่อนนะคะ เวลาลูกค้าเขามาเขาก็ชอบใจนะคะ เพราะว่าเขามีลักษณะแปลกๆนะคะ ไม่เหมือนต้นผักต้นอื่นนะคะ นี่เราก็ได้จานหนึ่งนะคะเพื่อน แล้วเราก็จะมาเก็บเคลต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นเคลหน้าร้านของเรานี่ก็ภูมิใจมากเลยนะคะ เราปลูกได้สวยงามได้ขนาดนี้นะคะ ปลูกผักในกระถางนะคะเพื่อน เราปลูกได้ขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วนะคะ เคลนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆปลูกนะคะ ถ้าอากาศหนาวเขาก็จะมีลักษณะแบบเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มีใบหยิกหยิกมากนะคะ อันนี้ต้นนี้ต้นแก่นะคะ ต้นเก่าต้นแก่ที่ใบเหลืองมากนะคะ แล้วก็ได้บำรุงดูแลเขานะคะ ก็ให้เขากลับมาสภาพเหมือนเดิมนะคะ เราก็ได้กินต่อนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเขาอากาศหนาวก็จะเริ่มหยิก เนี่ยหยิกมากเลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่หยิกขนาดนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บไปทำกับข้าวด้วยนะคะ นี่ก็เป็นผักเช้านี้ของเรานะคะ แล้วก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นมะนาวของพี่ต้อมนะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่าย อันนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายนะคะ ขอโทษเพื่อนๆแต่กุ้ยช่าย อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ ที่อยู่ในแปลงผักของเรานะคะ แปลงผักใน กระถางผสมปูนนะคะ อันนี้ก็มีต้นมะเขือเทศนะคะ 2ต้น เขาก็เริ่มติดดอกนะคะเพื่อน ดีใจมากเลยนะคะ เรามีอยู่4ต้นนะคะเพื่อน ก็เริ่มติดดอกแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชม คลิปของ พี่ภาสวนผักหน้าร้านนะคะ สวัสดีค่ะ